สวัสดีครับผม ETHChannel นะครับ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Fantasy Frontier นะครับผม อ่าหรือชื่ออีกชื่อของฝั่งอินเตอร์เขาจะเรียกว่า Aura Kingdom นะครับผม ถ้าใครสะกดไม่เป็นเดี๋ยวผมจะพิมพ์ไว้ใต้คลิปนะครับผม อ่าโอเค เรามาเข้าเรื่องเลยดีกว่า ก็วันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครอาชีพใหม่นะครับผม เป็นอาชีพคาตานะนะครับ เออไม่ทราบว่าอ่านถูกหรือเปล่าครับ ก็ เป็นอาชีพใหม่ที่เพิ่งเข้าสดๆร้อนๆในวันนี้นะครับ เป็น patch ใหม่ครับ patch ของวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนะครับผม ก็ใน patch นี้ก็มีปรับเปลี่ยน เออเล็กๆน้อยๆครับ ก็ไม่ก็ไม่ถือว่าเล็กน้อยก็ถือว่าใหญ่แหละ โอเคก็เขามีปรับเปลี่ยนการสอนผู้เล่นนะครับผมทำให้อ่าน quest ง่ายขึ้นอะไรประมาณนี้ แล้วก็มีอาชีพใหม่เข้ามาคืออาชีพนี้ที่ผมกำลังเล่นอยู่นะครับผม เป็นอาชีพดาบดาบเดี่ยวนะครับผม อ่าโอเค ก็วันนี้เราจะมารีวิว skill ให้ดูคร่าวๆนะครับผมว่า skill แต่ละ skill มันทำอะไรได้บ้างครับ ก็เดี๋ยวไปชมกันเลยครับผม อ่าในส่วนของ skill นะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด เก้า skill นะครับ คือตอนนี้ผมเลเวลยี่สิบห้านะครับผมก็มี skill ครบหมดแล้วครับ ขาด skill เดียวก็คือ skill อันสุดท้ายของเวลสามสิบครับ คือมันเป็น skill buff ครับผม ซึ่งมันต้องใช้ item ในการ buff นะครับ ก็เราจะไม่พูดถึง skill นี้กันนะครับผม โอเค วันนี้เราจะมาพูดถึง skill ทั้ง แปด skill นะครับผม ซึ่งผมจัดเรียงไว้ตามช่องมาแล้วครบ แปด skill ครับ เรียงตามเลเวลที่ได้มาเลยครับผม โอเค วันนี้เราจะยังไม่พูดถึง subclass นะครับผม ก็วันนี้จะมาบอกเกี่ยวรายละเอียดของ skill และใช้ skill ให้ดูครับผม โอเค เป็นยังไงแล้วก็ไปดูกันเลยดีกว่าครับ อ่า อย่างแรกเลยครับที่ทุกคนต้องรู้นะครับผมก็คือความสามารถพิเศษของอาชีพนี้นะครับ ก็ผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าความสามารถพิเศษหรือเปล่า แต่ผมจะเรียกความสามารถพิเศษแล้วกันนะครับผม ก็อาชีพนี้จะมีหลอดอันนี้นะครับ ทุกคนจะเห็นได้อยู่ตรงนี้นะครับผม เป็นหลอดฟ้าๆนะครับ คือมันได้มาจากการใช้ skill ครับ ทุก skill จะเพิ่มไอหลอดฟ้าๆนี้ทุก skill นะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ skill แรกกันเลยนะครับผม อ่า ตอนนี้เราก็มาเริ่มที่ skill แรกกันเลยนะครับ ก็จะไม่พูดถึง skill ของความชำนาญนะครับ จะเป็น skill pure ๆนะครับผม skill ที่หนึ่งนะครับ เป็น skill แบบไม่มีอะไรมากครับ ก็ฟันไป ชึบชึบชึบนี้นะครับผม โอเค ก็แต่ละ skill นะครับ ทุก skill มันจะเพิ่มไอ้หลอดไฟฟ้านี้หมดเลยครับ โอเค ต่อไปเรามาดู skill ที่สองครับ skill ที่สองนี้เมื่อเราใช้มันจะทำให้เราได้ buff เพิ่มคริหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ แต้มนะครับผม เป็นเวลา แปด วิครับ อ่า เราจะมารอกันเลย โอเค เป็นสีเขียวอย่างนี้นะครับผม ใครยังไม่เห็นก็อีกที ฟึบฟึบฟึบ อ่า ส่วน skill ที่หนึ่งเดี๋ยวผมให้ดูอีกรอบเผื่อใครไม่เห็น ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่า โอเคนะครับ ต่อมานะครับ เราจะพูดถึง skill ที่สามกันเลยนะครับผม skill ที่สามนี้เมื่อเราใช้เราจะได้ buff เพิ่ม damage สองร้อยเจ็ดสิบสอง แต้ม แล้วก็ อี วา หนึ่งร้อยสามสิบเก้า แต้ม ไอ้พวกค่าแต้มพวกเนี้ย คือมันจะตามเลเวลของเราครับ ก็ หลายคนมันคนก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับผม โอเค ก็ เมื่อเราใช้ skill นี้ครับ ไอ้หลอดไฟฟ้านี้มันจะลดไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูครับผม ฟึบ หลอดจะลดเรื่อยๆ เราก็จะได้ buff อ่า และนอกจากนั้นเราจะโดนตีแล้วก็ก็คือถึกขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ เอาง่ายๆ โอเคนะครับผม สำหรับ skill ที่สาม โอเคครับ เราจะพูดถึง skill ที่สี่กันเลยนะครับ skill ที่สี่นะครับผม ก็คือเมื่อใช้นะครับ คือ skill นี้มันจะกวาดดาบไปมารัวๆครับ ต้องกดค้างไว้ เมื่อใช้มันจะลด def หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สะสมได้ สามสิบ ครั้งนะครับ ก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เมื่อใช้ skill นี้จะไม่ติดสถานะ stun นะครับผม โอเคครับ ก่อนที่จะใช้ skill นี้เราต้องใช้ skill ที่สามก่อนนะครับผม ก็ skill ที่สามก็ต้องมีหลอดไฟฟ้าก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นผมขอตัวไปเก็บ ไอ้หลอดไฟฟ้าก่อนนะครับผม อ่า ก็ไอ้หลอดไฟฟ้าเนี่ยครับ ก็ สามารถเพิ่มขึ้นได้จากการใช้ skill ทุก skill นะครับผม อ่า ตอนนี้เราก็มีหลอดไฟฟ้าในระดับหนึ่งแล้ว งั้นผมจะใช้ skill ที่สี่ให้ดูกันเลยนะครับผม ฟึบ ก็ต้องใช้ skill สามก่อน ก็ คลิกที่ monster ครับ แล้วก็กด skill สี่รัวๆ กดค้างไว้นะครับผม มันจะกวาดดาบไปมาอย่างนี้ ปึ๊บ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  นี่ ชึบชึบชึบ โอเคนะครับผม ก็จบสำหรับ skill ที่สี่นะครับผม เรามาต่อกันที่ skill ที่ห้ากันเลยดีกว่าครับ skill ที่ห้านะครับ มันจะเมื่อเราใช้นะครับ จะทำให้ monster นั้นเลือดลดเรื่อยๆครับ ลดเป็นวินะครับ ก็สำหรับที่ผมนะครับเลเวลยี่สิบหกก็ลดวิละ สามร้อยเก้าสิบแปด แต้ม แล้วก็สะสมได้ทั้งหมด สาม ครั้งนะครับผม โอเคครับ แต่ว่าก่อนอื่นนะครับ ก็คือ skill นี้ครับ มันใช้ได้ทั้งหมด สาม รอบนะครับ ก็คือมันสะสม สาม ครั้งแล้วก็ใช้ได้ สาม ครั้งติดต่อกันไปเลย โอเค หลายคนอาจจะฟังผมพูดแล้วงงก็เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่า แต่ว่าก่อนอื่นขอไปที่ที่ monster มันโหดกว่านี้ครับผม เพราะว่า monster พวกนี้ผมใช้แค่ทีสองทีมก็ตายแล้วครับผม โอเค เดี๋ยวขอย้ายไปที่ที่ monster มันโหดกว่านี้ครับผม โอเคครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาถึงตรงที่ monster มันน่าจะถึงพอสมควรที่เราใช้ skill ได้สามทีครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมขอลองใช้ดูก่อนทีนึงนะครับผม อ่า มันก็เป็นงี้ครับ พุ่งไปก็เป็นสายฟ้า ซึ่งเราสามารถใช้ติดต่อกันได้สามทีนะครับ โอเค ก็เนี่ยครับ ถ้าเกิดเราใช้ช้ามันก็จะแบบใช้ติดต่อกันไม่ได้ เราต้องใช้ไปเลยสามทีนะครับผม ในส่วนของ skill นี้ผมยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ครับ อ่า เดี๋ยวใช้ดูครับ ก็กดไปเลยสามที ปึ๊บ ปึ๊บ สังเกตที่ monster นะครับ มันจะมีติด debuff ด้วยครับ เป็นลดความเสียหาย อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เป็นทำให้มันได้รับความเสียหายครับ โอเค นี่มันก็จะเลื่อนก็ลดไปเรื่อย ตามวิไป โอเคนะครับผม ก็จบในส่วนของ skill ที่ห้าครับ เดี๋ยวเราไปดู skill ที่หกเลยครับผม อ่า ในส่วนของ skill ที่หกนะครับผม เป็น skill โจมตีระยะไกลนะครับ ซึ่ง skill นี้สามารถชาร์จได้ และเมื่อเราโจมตีนะครับ เราก็จะได้รับ buff เพิ่มความเสียหายทั้งหมด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ่า มันชาร์จได้ทั้งหมด สาม ระดับ ก็แบบปล่อยเลย แล้วก็ชาร์จครึ่ง ครึ่งหลอด แล้วก็เต็มหลอดนะครับผม ก็คล้ายๆกับอาชีพนักธนูนะครับ สำหรับคนที่เคยเล่นนะครับ นักธนูมันจะ skill ส่วนใหญ่ต้องชาร์จจริงนะครับ skill นี้ก็เหมือนกันครับผม ก็เมื่อชาร์จครึ่งหนึ่งนะครับ ก็สามารถเพิ่มความเสียหายได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และเมื่อชาร์จเต็มหลอดนะครับ ก็เพิ่มความเสียหายได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่ม crit damage ของ skill นี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ่า ก็จะมาใช้แบบ ชาร์จแค่ ไม่ชาร์จ อ่า แล้วเราก็จะได้ buff โอเค buff เพิ่มความเสียหาย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าใครดูไม่ทันเดี๋ยวใช้ให้ดูอีกรอบนะครับผม นี่นะครับ เราจะได้ buff ความเสียหาย ทั้งหมด สิบเปอร์เซ็นต์ คือเราตีแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โอเค ต่อไปเราใช้ ครึ่งหลอดนะครับ อ่า ก็ชาร์จไปครึ่งหลอดปุ๊บ แล้วก็ปล่อย มันก็จะแรงกว่าเดิม สามสิบเปอร์เซ็นต์ แรงกว่าเดิมนิดนึงครับผม โอเค แต่ถ้าเกิดเราชาร์จเต็มหลอด มันก็จะแรงขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ทำให้คีแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเราติดคีนะครับ ย้ำว่าต้องติดคีนะครับ ถึงจะแรงขึ้นเพิ่มอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โอเค เราจะมาชาร์จเต็มหลอด โอเค ชาร์จเต็มหลอดแล้วก็ปล่อยนะครับ อ่า คี หกพันหกร้อย ก็ ถือว่าแรงนะครับ ถ้าเกิดติดคีนะครับผม ก็จบไปในส่วนของ skill ที่หกนะครับ เดี๋ยวเรามาดู skill ที่เจ็ดกันต่อเลยนะครับ อ่า ในส่วนของ skill ที่เจ็ดนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เป็น skill ที่กระโดดฟัน แล้วจะทำให้ monster หรือศัตรูติด stun นะครับผม เราจะมาใช้ให้ดูกันเลยครับ โอเค ปึ๊บ อ่า มันจะติด stun นะครับ เห็นไหมครับ สังเกตได้จากดาว โอเค จะใช้อีกรอบ ปึ๊บ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน ปึ๊บ อ่า มันจะติดตันนะครับ ตันทั้งหมด สามวินะครับผม โอเคนะครับ ก็ เดี๋ยวเราไปดู skill ที่แปดกันต่อเลยครับผม อ่า ก็ในส่วนของ skill ที่แปดนะครับ ก็สามารถดูดเลือดได้ สิบเปอร์เซ็นต์ จากความเสียหายที่เราสร้างไปนะครับผม อ่า ก็เดี๋ยว ให้มอนมันตีก่อนนะครับ ให้เลือดผมลดก่อนนะครับ อ่า รอสักครู่นะครับผม อ่า โอเคครับ ตอนนี้เลือดผมก็ลดไปพอสมควร เดี๋ยวใช้ skill ที่แปดให้ดูกันเลยครับ ชุบชุบชุบ skill นี้ก็เป็น skill ที่สวยครับ แล้วก็สามารถเพิ่มเลือดของเราได้ด้วย อ่า ตอนนี้ผมจะตายครับผม ชุบชุบชุบ เอ้ย จะตาย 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 ตาย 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 เดี๋ยว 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 อย่าพึ่ง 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 โอเค ตอนนี้เราก็หนีจาก monster สุดโหดได้แล้ว โอเค เดี๋ยวจะใช้ให้ดูอีกรอบนะครับผม ในส่วนของ skill ที่แปด ฟึบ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  อ่า สังเกตได้ว่าเลือดผมเพิ่ม อุ้ยตาย อ่าเดี๋ยวผมจะให้ดู skill ที่แปดอีกทีครับ เลือดผมตอนนี้ก็ อ่าดูครับ ปึ๊บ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 อ่าเลือดขึ้นไป สามพัน นะครับผม อ่าก็จบในส่วนของการรีวิว skill คร่าวๆแล้วครับผม ย้ำว่าคร่าวๆนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาดูที่การอัพ status กันเลยดีกว่าครับ อ่าการอัพ status ของผมนะครับ ผมจะเน้นไปที่คิกับ อีวานะครับ ก็สองค่านี้ก็ น่าจะเหมาะกับอาชีพนี้นะครับผม คีนี่ก็จำเป็นนะครับ ซึ่งสังเกตจาก skill ที่หกที่ถ้าเกิดติดคีมันจะแรงขึ้น โอเคผมคิดว่าอาชีพนี้น่าจะอัพคีกับอีวาครับ ถ้าเกิด มันก็แล้วแต่คนเหมือนกันแหละครับ ว่าจะเล่นสายยังไง โอเคครับ ในส่วนของ หนทางผู้แทนนะครับ หรือ Envoy Path นะครับ ผมจะเน้นไปที่ อี วา กับคีเหมือนกันตามที่ ผมได้บอกไปเมื่อกี้นะครับผม อ่าผมก็อัพอย่างนี้ก่อน โอเค ครับ อี วา ไปกับคี โอเคครับ ก็ อาชีพนี้จะมี subclass ที่แบบเขาแนะนำอยู่ สองอันนะครับ สองอาชีพก็คือ กาตากับสตาฟนะครับผม ก็สังเกตได้จากมันจะมี skill skill เพิ่มมาให้เป็น skill ulti นะครับผม เขาเรียกว่า skill ulti หรือเปล่าครับ ผมไม่แน่ใจ อ่า ก็เป็น subclass สองอาชีพที่ ถ้าเกิดเลือกแล้วเราจะได้ skill พิเศษมา แต่มันก็แล้วแต่คนอีกครับว่า จะ ใช้สองอาชีพนี้หรือเปล่า ก็บางคนก็อินดี้ไปเล่นสายอื่นก็ได้ครับ มันก็ แล้วแต่คนครับ บางทีมก็โหด บางทีก็ไม่โหดนะครับ โอเคครับ อ่า ก็หลังจากที่ดู skill มันไปเรียบร้อยนะครับผม วันนี้ผมยังมี trick เล็กๆน้อยๆมาฝากคุณผู้ชมอีกด้วยนะครับผม จะเป็น trick อะไรก็ไปดูกันเลยครับ อ่า trick นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะรู้อยู่แล้ว แต่ บางคนอาจจะยังไม่รู้ครับ ผมก็เลยจะเอามาบอกกันนะครับ เป็นเกี่ยวกับการบินนะครับ หลายคนก็น่าจะรู้ครับว่ากด spacebar แล้วกดตัว R แล้วมันจะบินใช่ไหมครับ แต่ว่าบางคนอาจจะไม่รู้ครับว่าระหว่างที่ลอยอยู่บนอากาศนะครับ เราสามารถกด R ได้ อีกที กดได้เรื่อยๆครับ จนกว่ามันจะหมด ซึ่งหลังจากบินครั้งแรกไปพอกด R ครั้งแรกปุ๊บ skill cooldown มันจะนานขึ้นเรื่อยๆครับ อ่า เดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับ ก็กด R ครั้งแรก แล้วก็บินไปนี่ครับ กด R ไปเรื่อยๆครับ มันก็จะบินได้เรื่อยจนกว่า อ่า โอเคนะครับ ก็หลายคนอาจจะไม่เห็นที่ cooldown เดี๋ยวผมจะเอา skill มาใส่แล้วเดี๋ยวจะ ให้ดูกันอีกรอบนะครับผม อ่า ตอนนี้ผมก็เอา skill มาใส่เรียบร้อยนะครับผม ก็เดี๋ยวจะลองบินให้ดูนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไง ก็ กระโดดกด R เห็นไหมครับ cooldown กดอีกที cooldown จะนานขึ้นเป็นสี่วิ โอเค กดอีกรอบหนึ่งนะครับ cooldown เป็นเจ็ดวินะครับผม เห็นไหมครับ cooldown จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ โอเค ก็ หวังว่า trick นี้น่าจะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆที่ยังไม่รู้นะครับผม ใครรู้แล้วก็ไม่เป็นไรครับผม อ่า ต่อไปเราจะมา พูดถึงอีก trick หนึ่งนะครับ ที่หลายๆคนน่าจะยังไม่รู้นะครับผม ก็ไปดูกันเลยครับ ทริคนี้เป็นทริคเกี่ยวกับในการตีของแบบไวๆนะครับ กับการขายของนะครับ ก็ เวลาย่อยอุปกรณ์นะครับ หลายคนก็คงจะกดคลิกซ้ายก็คลิกไปที่ item แล้วก็กด ยืนยันใช่ไหมครับ แต่วันนี้ผมมีวิธีที่ไวกว่านั้นครับ ก็คือเรากดคลิกซ้ายที่รูปค้อนใช่ไหมครับ แล้วเรากด Ctrl ค้างไว้ครับ แล้วกด คลิกซ้ายมันก็จะย่อยไปเลยครับ อย่างนี้ปุ๊บ เห็นไหมครับ ไม่ต้องกดยืนยันแล้วครับ โอเค อีกอันก็คือเวลาเรา ทำการขายของนะครับ หลายคนก็น่าจะกดคลิกขวาเพื่อที่จะขาย ก็ต้องกดยืนยันใช่ไหมครับ ผมมีวิธีครับ ก็เหมือนกับอันเมื่อกี้นะครับ ก็คือเรากด Ctrl ค้างไว้ แล้วเราก็กดคลิกขวา ก็จะขายไปทั้งหมดเลยนะครับผม ปึ๊บปึ๊บ นี่ขายเพลินเลยเป็นไง โอเคนะครับผม ก็จบสำหรับทริคเล็กๆน้อยๆในคลิปวันนี้นะครับผม อ่า หลังจากที่เพื่อนๆได้ดูในส่วนของการรีวิว skill คร่าวๆแล้วนะครับผม แล้วก็ได้ดูในส่วนของทริคเล็กๆน้อยๆนะครับผม ก็ผมหวังว่าทุกคนน่าจะชื่นชอบนะครับผม ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ ก็ ถ้าอยาก เจอผมใหม่ในโอกาสหน้านะครับ ก็กด Subscribe ได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ จบไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม